สำหรับการเดินหน้าของเศรษฐกิจและการศึกษาดูงานนะคะ ในส่วนของสหกรณ์การเกษตรคลองหอยโขลงค่ะ ก็ได้มีการดูงานรวบรวมปาล์มน้ำมันนะคะ ของสหกรณ์ปาล์มน้ำมันในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการประยุกต์ และก็ประสานความสัมพันธ์ของการพัฒนางานสหกรณ์ในพื้นที่ค่ะ นายธนวิทย์ชูทองสหกรณ์จังหวัดปัตตานีมอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานโครงการพัฒนาบุคลากรความเป็นเลิศด้านการรวบรวมปาล์มน้ำมันสหกรณ์การเกษตรคลองหอยโขลงจำกัดโดยมีกรรมการฝ่ายจัดการสหกรณ์และผู้ตรวจสอบกิจการจำนวน 40 คนร่วมสังเกตการศึกษาดูงานของสหกรณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะที่สำนักงานสหกรณ์ปาล์มน้ำมันปัตตานีอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะสำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวความรู้ในด้านของธุรกิจปาล์มน้ำมันค่ะตั้งแต่การกระบวนการรวบรวมระเบียบวิธีปฏิบัติการตีราคาปาล์มน้ำมันเพื่อให้สหกรณ์นำมาปรับและประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานของสหกรณ์ต่อไปอีกด้วยค่ะ